ตอนที่ 27 เอาละ ดูสิ มีอะไรที่ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอีก ข้าจะช่วยเจ้าย้ายเข้าไปเอง ไม่เป็นไร ไม่ต้องแล้วล่ะ ฮะ นางมาได้ยังไงกันน่ะ เจ้าเป็นใคร ทำไมอยู่ๆก็มาต่อยข้า ข้าต่างหากล่ะที่อยากถามว่าเจ้าเป็นใคร ถึงได้กล้ามาแตะต้องชายที่ข้าหมายปอง รนหาที่นัก หยุดนะ พอได้แล้ว เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้าย้ายออกมาจากหอหลีเซียง เพื่อจะมาอยู่กับนางงั้นหรือ ข้าเปล่านะ เย่ฉิง เจ้าอย่าได้กลัวไป ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ไม่นะ หัวของเจ้ามีเลือดออก ไม่เป็นไรมากใช่ไหม คนชั่วที่ไหนกัน ช่างกล้าดีนัก กล้าทำร้ายท่านอ๋องเหยียนเชียวหรือ จับตัวไว้ นางคือท่านอ๋องเหยียนเหรอ พวกเจ้ารู้จักกันงั้นเหรอ อ๋องเหยียนแล้วจะทำไมล่ะ แม้ว่าพวกข้าจะเป็นชาวบ้านยากจน แต่อ๋องเหยียนก็ไม่สามารถทำร้ายและจับคนได้ตามอำเภอใจ ยิ่งไม่อาจบีบบังคับบุรุษอีกด้วย เจ้ายังมีหน้ามาพูดอีก หากเมื่อกี้ไม่ใช่เพราะท่านอ๋องยั้งมือไว้ล่ะก็ หัวของเจ้าคงได้ยุบไปนานแล้ว อย่าตี อย่าตีเลย ท่านป้าหวังแค่มาช่วยพวกเราย้ายบ้านก็เท่านั้น พี่อ๋องเหยียน ท่านเข้าใจพ่อข้าผิดแล้ว เอาตัวผู้หญิงคนนั้นกับเด็กไป เจ้าค่ะ เจ้าจะทำอะไรอ่ะ เจ้านี่ช่างไร้กาจเสียจริงนะ เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง แต่กลับกล้าท้าทายข้า เจ้าคงไม่ชอบให้ข้าใช้กำลังหรอกนะ นางน่ากลัวมาก ราวกับสัตว์ร้าย ทำลายกำแพงของข้าลงได้อย่างง่ายดาย บีบคั้นข้าจนหมดหนทางหลบหนีได้ เหมือนกับว่าต้องการครอบครองข้าทั้งตัวอย่างนั้นแหละ เชื่อฟัง อย่าขยับ